สวัสดีคร
สวัสดีคัะ
บ่ เฮียสุวิทย์พรชัยศิริอรุณนะครับ
แล้วก็น้องเต้นะคะ
วันนี้เฮียสุวิทย์นะครับกับน้องเต้นะครับ มานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์ใช้แล้วคุณภาพดีของ
เก้าเก้าเก้ารถบ้านสุวิทย์ถูกและดี
นะฮะเฮียสุวิทย์จำหน่ายรถยนต์ใช้แล้วคุณภาพดีนะเปิดมาแล้ว
ยี่สิบห้า ปีค่ะ
นะฮะเฮียสุวิทย์มีสี่สาขานะครับ
ใช่แล้ว
สาขาแรกที่เปิดมา ยี่สิบห้า ปีคือสาขาถนนศรีนครินทร์
ศรีนครินทร์แยกลาซาน
สาขาที่สองครับ
เทพารักษ์กมสิบหกตลาดนัดเรือบิน
สาขาที่สาม
พัฒนาการตัดใหม่
สาขาที่สี่
ภัทรวิทย์ออโต้
ครับที่เฮียสุวิทย์อยากนำเสนอเพราะว่าเอออยากจะให้แฟนเพจของเฮียสุวิทย์และลูกค้าต่างๆที่อยากได้รถยนต์ใช้แล้วคุณภาพดีไปใช้นะครับ
ค่ะ ใช่
เฮียสุวิทย์จัดโปรโมชั่นขึ้นมากับน้องเต้นะครับซึ่งเป็นโปรที่ดีที่สุด
โปรที่ร้อนแรงที่สุด
แล้วเหตุผลที่ต้องมาซื้อเราคือเฮียสุวิทย์การันตี
ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีไฟไหม้ด้วย การันตีรถใหม่เกรดพรีเมียม
เกรดพรีเมียมเลยนะฮะแล้วตอนนี้เฮียสุวิทย์นะฮะยังมีโปรนะครับใช้เงินดาวเพียง
ใช่ เก้า บาท
นะประกันภัย
หนึ่งปี
ประกันเครื่องยนต์บัตรช่วยเหลือ
หนึ่งปี หนึ่งปี
นะฮะผ่อนทีเดือน
เมษาหกสี่ ปีหน้า
ขับฟรีไปเลยนะยาวๆร้อยแปดสิบวันนะครับ
ขับฟรียาวๆไปเลย ใช่แล้วนะคะ แล้วก็ยังได้ศูนย์เปอร์เซ็นต์
นะ
สิบสอง เดือนด้วย
ศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบสองเดือนเท่านั้นยังไม่พอเฮียสุวิทย์ให้ลุ้นเงินล้านอีก
ใช่ โอ้โห แจกลอตเตอรี่ให้อีก หนึ่งร้อยใบ
ลอตเตอรี่หนึ่งร้อยใบนะครับ
ใช่ใครอยากรวย ใครเป็นอยากเป็นเศรษฐีต้องรีบเข้ามาจับมาจองนะคะ
ครับ ปีใหม่ปีนี้นะครับถ้ายังไม่ได้รถไปใช้นะครับถือว่าพลาดโอกาสอย่างแรงเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
เฮียสุวิทย์นำเสนอรถดีๆอย่างนี้โปรโมชั่นอย่างนี้ครับต้องรีบมาเอาครับเพราะเฮียสุวิทย์มีรถอยู่ห้าร้อยกว่าคันนะครับ
ใช่แล้วมีให้เลือกเยอะมาก แล้วก็แคมเปญสุดพิเศษนั่นก็คือจัดส่งฟรีทั่วประเทศ
ครับผมนะฮะ
ใช่แล้ว อยู่ที่ไหนก็ได้ เราจัดส่งหมดเลย
นะฮะแล้วรถกระบะนะฮะตอนเดียวนะเหมาะสำหรับหนุ่มเคอรี่สาวเบนีเฮียสุวิทย์ก็แนะนำเป็นสินค้าโปรนะครับอีกตัวหนึ่งนะเป็น
ใช่ค่ะ
product champion ของเฮียสุวิทย์เลยนะครับ
อ่าอย่างที่อยู่ข้างหลังเออป่ะ
มาดูกันครับนะฮะอย่างรีโวคันนี้นะครับ
ครับ
เฮียสุวิทย์เนี่ย best seller ขายดีอยู่แล้วนะครับ
ใช่แล้ว
นี่มีวีโก้แชมป์รีโวนะ
อืม
All New Blue Power นะครับทุกคันนะครับเฮียสุวิทย์ให้ดาวเพียง
เก้า บาท
ประกันภัยประกันเครื่องยนต์บัตรช่วยเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์
หนึ่งปี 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 สิบสอง เดือน
จะส่งฟรี
ทั่วประเทศ
นะฮะ แล้วหลังคาครับมูลค่า สามหมื่นห้าพัน บาท
แถมให้เลย
เช่นตัวนี้นะครับนะฮะ
อ่ะไปดูวิบวับของใหม่
นะฮะของใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ของใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์
นะฮะสูงเมตรแปดสิบสองเมตรสองเมตรสิบนะฮะ
ค่ะ คือเลือกได้
ให้เลยนะครับแถมฟรีนะครับแล้วยังให้ลอตเตอรี่อีกหนึ่งร้อยใบนะครับ
ให้เลย ถูกต้อง
แล้วก็นะครับถ้าเป็นคอกรั้วน้องเต้
คอกรั้วก็ได้
ให้นะ
ให้เลย
คอกรั้วเมตรห้าสิบเมตรแปดสิบนะครับ
เลือกได้ค่ะ
เอาไปเลยนะครับนะฮะแล้วอีกตัวหนึ่งคือสินค้าตัวใหม่ที่กำลังมาแรงนะครับตอนนี้นะครับคือไปขายของ
ใช่แล้ว อืม
อาหารแห้งอาหารสดนะเขาเรียกรถ
อาหารแห้งอาหารสดหลังคาพุ่มพวง
หลังคาพุ่มพวงนะครับ
ใช่ พ่อค้าแม่ค้าที่อยากได้เออให้เลย
อันนี้ให้เลยนะ
ให้เลย แล้วก็ยังมีตู้เย็น ตู้คาโก้ ตู้แห้งอืม
ครับ โอเคครับผมมาอันนี้คือ product champion ตัวแรกนะครับ
ค่ะ
ตัวที่สองครับมามาดูกันครับผมมา
อ่ะไปดู
นะครับ รถเก๋งนะครับ
ค่ะ
แนว ฮะตระกูล หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับ
ใช่
หรือจะเป็นอีโก้คาร์นะครับ
เยอะมาก อืม
ราคาไม่เกิน สามแสน บาทนะครับ
ค่ะ
เฮียสุวิทย์มีเป็นร้อยคันนะครับ
ใช่แล้ว
ทุกคันเฮียสุวิทย์ก็ให้เช่นเดิมครับแต่โปรโมชั่นดีกว่าเดิมคือนะครับให้เงินดาวเพียง
เก้า บาท
ประกันภัยประกันเครื่องยนต์บัตรช่วยเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์
หนึ่งปี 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 สิบสองเดือน
ผ่อนทีเดือน
เมษาหกสิบปีหน้า
นะย้ำเลยนะครับผ่อนทีเดือนเมษายนหกสี่ปีหน้านะครับพร้อม
ลอตเตอรี่หนึ่งร้อยใบ
ลอตเตอรี่หนึ่งร้อยใบให้นะครับนะฮะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เฮียสุวิทย์บอกได้คำเดียวครับให้โปรหนักๆอย่างนี้นะครับอันนี้กระบะตอนเดียวนี่รถไม่เกินสามแสนนะ
อืม ใช่แล้ว
มาดูรถอีกตัวหนึ่งครับ
อ่ะป่ะ
product champion ของสุวิทย์นะครับ น้องเต้ครับ
ครับ
รถกระบะรีโวแคปนะฮะหรือจะเป็น All New
ใช่
นะทุกคันเนี่ยสุวิทย์ใส่ล้อใหม่ยางใหม่ให้นะครับ
ถูกต้องอันนี้ของใหม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะฮะ
ค่ะ แถมให้ฟรีด้วย
นะฮะ ทุกคันนะฮะอย่าลืมให้ดาวเพียง
เก้า บาท
ประกันภัยประกันเครื่องยนต์บัตรช่วยเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์ลอตเตอรี่
หนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งปี สิบสองเดือนหนึ่งร้อยใบ
ผ่อนทีเดือน
เมษาหกสิบปีหน้า
นี่แหละครับนี่ก็จุดเด่นของชีวิตที่ว่าเหตุผลที่จะมาซื้อกับรถบ้านสุวิทย์นะครับ
ใช่แล้วโปรโมชั่นแน่นรถดีนะคะ แล้วก็ใครอยากได้รถกลับบ้านต้องรีบมา
ครับ
มา
สี่ประตูอีกคันนึงครับ
มา
เห็นไหมครับ ล้อครับเป็นล้อเวลใหม่ใหม่ๆนะ
ใช่แล้ว
ล้อซิ่งทันสมัยนะครับ
รถซิ่ง
น้องน้องเต้ครับ
ครับ
ล้อนะครับมีให้เลือกกี่แบบครับ
มี หก แบบ หก ลายให้เลือกด้วยนะคะ ถ้าไม่ชอบ แม็กเวล เดี๋ยวมี ที อี สามเจ็ด เปลี่ยนให้ อาร์ พี เอส หนึ่ง ซี อี ยี่สิบแปด อาร์ อี สามสิบ แล้วก็เวล
เวลนะครับแล้วก็ยางแบบยีราฟแคทที่กำลังคิดนะครับได้ไหมครับ
เวล จัดให้เลยยางเตี้ยยางสูงนะคะ แล้วว่าหรือว่าจะเป็นยางใหญ่ใช่ไหม
ครับ
ได้หมดเลย
ตอนนี้นะครับทุกรุ่นนะครับรถแนวนี้ก็ดาวเพียง
ได้หมดเลย ค่ะ เก้า บาท
ประกันภัยประกันเครื่องยนต์บัตรช่วยเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์ลอตเตอรี่
หนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งปี สิบสองเดือนหนึ่งร้อยใบ
ผ่อนทีเดือน
เมษาหกสิบปีหน้าเหมือนกัน
ครับ
ไปดู
ใช่ครับครับนี่นะครับคือส่วนหนึ่งของ
ครับ
โปรโมชั่นของรถบ้านสุวิทย์ครับอย่างนี้อย่างลูกค้า อยากได้แคปล่า
ค่ะ
อยากได้แคปล่าแก้มอยากได้แคปล่าประตูหลัง
ใช่
จัดให้ไหมครับ
จัดให้เลย
มีค่าใช้จ่ายไหม
ฟรี
ฟรีหมดเลยนะครับ
ฟรี
อันนี้คือส่วนหนึ่งของด้านบริการของรถบ้านสุวิทย์นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
นะฮะเหตุผลที่ต้องมาซื้อรถบ้านสุวิทย์มันเป็นอย่างนี้ครับ
ถูกต้อง
เหตุผลที่สองครับตอนนี้ทางธนาคารนะครับให้รถบ้านสุวิทย์เป็นเต็นท์เกรด
ครับ
เอ พรีเมียมนะครับ
ใช่
นะฮะแล้วก็ให้อนุมัติเงินดาวเพียง
เก้า บาท
นะแล้วตอนนี้เฮียทำศูนย์เปอร์เซ็นต์ให้อีก
สิบสอง เดือน
หนึ่งปีเต็มๆไม่มีดอกเบี้ยเลยนะครับ
หนึ่งปีเต็มๆไม่มีดอกเบี้ย
นะฮะแล้วตอนนี้นะครับยังให้แถม
ลอตเตอรี่หนึ่งร้อยใบ
นะประกันภัย
หนึ่งปี
ประกันเครื่องยนต์
หนึ่งปี
บัตรช่วยเหลือ
อีกหนึ่งปี
บัตรช่วยเหลือคืออะไรน้องเต้
บัตรช่วยเหลือนะคะ กรณีที่แบบว่ารถน้ำมันหมด ลืมกุญแจไว้ในรถ รถเสียยางแตกนะคะ หรือว่าเกิดอุบัติเหตุอันนะ
ทุกอย่างนะครับ
ทุกอย่างครอบคลุมหมดเลย ลูกค้าสามารถโทรได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
นะวิเทเลอร์นะจะไปช่วยนะ
วิเทเลอร์จะไปช่วยค่ะ
โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับนะฮะ
ไม่มีค่าใช้จ่าย ใช่ค่ะ
นะมาดูกันนะครับ
ไป
นะฮะ เฮียสุวิทย์รถเยอะมากนะครับ รถกระบะตอนเดียวก็แถมหลังคาให้รถปีใหม่ๆ รถปีใหม่ๆนะฮะ Mazda บี ที ห้าสิบ Ford Ranger Revo Prerunner All New Highlander
ค่ะ
ทุกคันนะฮะนะฮะเฮียสุวิทย์จัดโปรโมชั่นนะฮะ สินสอดเพียงเท่าไหร่นะประกันภัยประกันเครื่องยนต์บัตรช่วยเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์ลอตเตอรี่
เก้าบาท หนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งปีสิบสองเดือนหนึ่งร้อยใบ
นะ เห็นไหมครับแล้วก็จัดส่งฟรีอีก
ค่ะ ทั่วประเทศ
นะครับอยากได้รถอะไรมาไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ
ใช่แล้วนะคะ
เฮียสุวิทย์อยากให้รถบ้านสุวิทย์เนี่ยเป็นที่หนึ่งในใจเสมอสำหรับ
ถูกต้อง
แฟนเพจของเฮียสุวิทย์นะครับจะเป็นรถอีโคคาร์ทุกแนวทุกรุ่นนะครับจะเป็นนิสสันโนต
อ่า
นิสสันมาร์ชนะครับ เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งนะครับ จะเป็นเซนต้า จะเป็น ฟีดจะเป็นอีทิก้าจะเป็นอีโนวา
ค่ะ ใช่
หรือจะเป็น อาเวนซ่านะครับ
มีหมดเลย
ทุกคันเนี่ยสุดให้ดาวเพียง
เก้าบาท
ให้ขับฟรีถึง
เมษาหกสี่
เมษายนหกสี่นะครับลอตเตอรี่อีก
ค่ะ หนึ่งร้อยใบ
โอ้ครับนะฮะหรือจะเป็นรถอีโคคาร์ยาริสเอทีฟ เรียววีออส แจ๊สนะครับ เฟต้า ผ่อนเดือน สามพันกว่าบาทนะครับนิสสันมาร์ชทุกรุ่นทุกสีทุกแบบนะครับ
ครับ อ่ะ ใช่แล้วเซริโอ
เซเรริโอมิลาด อันติสนะครับ แฟนเพจที่รัก ทุกคันใช้เงินดาวเพียง
เก้าบาทหนึ่งปี
ประกันภัยประกันยนต์บัตรช่วยเหลือ
หนึ่งปี หนึ่งปี
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
สิบสองเดือน
ลอตเตอรี่
หนึ่งร้อยใบ
ผ่อนทีเดือน
เมษาหกสี่
นะครับหรือจะเป็น เอส ยู วี อย่างเงี้ยครับ Fortuner
ครับ
Pajero Sport นะฮะ
ใช่
Innova รถเบนซินหรือจะเป็น ซี อาร์ วี ครับ
ซี อาร์ วี
นะฮะ นะฮะ เหมือนคุณมาช็อปรถใหม่ แต่ราคาครึ่งราคาของรถใหม่อะครับนะฮะ
ครึ่งราคาของรถใหม่เลย แล้วก็โปรโมชั่นแน่นด้วย
โอ้โหสุดยอดนะครับตอนนี้เฮียสุวิทย์บอกได้คำเดียวนะครับปีใหม่ปีนี้อย่าได้รถยนต์นะครับมาที่
ใช่แล้วค่ะ เก้าเก้าเก้ารถบ้านสวิตถูกและดีมีให้เลือกมากมาย
นะฮะ ครับแล้วโปรนี้นะหมดเขตเลยนะครับ
ค่ะ
ก่อนปีใหม่นี้อยากได้รถนะหรือจัดหนักๆให้เลยนะครับ
จัดหนักๆจัดเต็มบิ๊กเซอร์ไพรส์
ย้ำเลยนะใช้เงินดาวเพียง
เก้าบาทหนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งปี
ประกันภัยประกันยนต์บัตรช่วยเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์ลอตเตอรี่
สิบสองเดือนหนึ่งร้อยใบ
ผ่อนทีเดือน
เมษาหกสี่
ผ่อนทีเดือน
เมษาหกสี่
ผ่อนทีเดือน
เมษาหกสี่ปีหน้านั่นเอง
นะฮะ รถบ้านสุวิทย์ขอให้เป็นที่หนึ่งในใจเสมอนะครับเฮ้เฮ้เฮ้
เย้
ปีใหม่ปีนี้มีความสุขทุกคนนะครับสวัสดีครับ